สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระยี่สิบแปดพระองค์นะครับผมพระประจำอุโบสถหลังใหม่ ของวัดทุ่งศรีหลงนะครับผมพิธีเททองหล่อพระครั้งนี้เป็นวาระที่สามนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบแปดวาระ เหลืออีกยี่สิบห้าวาระนะครับผมวัด ทุ่งศรีหลง พร้อมกับกิจกรรม งานปิดทอง ลูกนิมิตไปด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชมร่วมกันนะครับ ครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ วัดศรีหลงตั้งอยู่ตำบลลำเหยอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับผม เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์พศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะครับผมได้เททองหล่อพระ ยี่สิบแปดพระองค์วาระนี้เป็นวาระที่สามนะครับก็ยังเหลืออีกยี่สิบห้าวาระครับ ชมร่วมกันนะครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้ ร่วมจิตร่วมใจใส่แผ่นทองลงไปกระบวยเงินกระบวยบุญกระบวยทองของฝ่ายช่าง ฝ่ายช่างก็ได้นำแผ่นทองมาที่ เบ้าหล่อหลอมเพื่อจะไปหลอมเหลวเป็นน้ำทองเพื่อจะไปเทในองค์พระนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ประธานเบ้าเททองหล่อพระครั้งนี้มีทั้งหมดยี่สิบเก้าประธานเลยทีเดียวนะครับผม ได้ผลัดเปลี่ยนขึ้นมาหย่อนแผ่นทองแต่ละ ประธาน เบ้าหล่อหลอมทองทั้งหมดยี่สิบเก้าประธานครับ ชมร่วมกันนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุกับประธานฝ่ายเจ้าภาพประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับหลวงพ่อมากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา วัดทุ่งศรีหลงแห่งนี้ ตำบลลำเหยอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล ติดไม้ติดมือเป็นของพุทธคุณธรรมคุณ เพื่อเป็นของฝากติดไม้ติดมือเป็นของกำนันเป็นกำลังใจให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นั่นก็คือเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เหรียญท้าวเวสสุวรรณเป็นเหรียญที่โด่งดัง ในประเทศไทยหรือทั่วไป ท่านใดได้รับไว้ไปครอบครองก็จะเป็นพุทธคุณธรรมคุณปกปักรักษาจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยนะครับผมโชคดีมีชัย ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้เวลาเททองก็เข้ามาถึงแล้วนะครับผม ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆก็ได้หย่อนแผ่นทองแผ่นดวงหรือทองคำแท้ เริ่มทยอยไปเรื่อยๆต่อไปก็จะเป็น วาระของ เบ้าของพระนุเถรานุเถระหรือพระประธานฝ่ายสงฆ์นะครับตอนนี้ฝ่ายฆราวาสได้หย่อนแผ่นทอง วาระต่อไปก็เป็นของฝ่าย คณะฝ่ายสงฆ์นะครับประธานฝ่ายสงฆ์ชมร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิกิจกรรมครั้งต่อไปไทยจะเอามาให้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับผมว่าวัดทุ่งศรีหลงนี้จะทำพิธีเททองหล่อพระ ยี่สิบแปด พระองค์เมื่อไหร่เวลาไหนหรืองานบุญต่างๆเดี๋ยวไทยจะแจ้งให้ทราบนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายหรือสอบถามกิจกรรมภายในวัดทุ่งศรีหลงนะครับผม ชมร่วมกันนะครับผม
คณะที่สิบแปดเป็นคณะที่ ต่อไปนะครับเป็นเจ้าภาพเบ้าที่สิบเก้านะครับ ของลุงใหม่ <laughs> ในงานนี้น่าจะลุงใหม่คนเก่าอาวุโสกว่าเพื่อนฮะ เลิกโต บอกว่าปีหน้าไม่มาแล้วด้วยโอ้โห อ่ะกับพระด้านบนนะครับ ชยันโตนะครับ ขอกราบนิมนต์ครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ขณะนี้เวลาก็มาถึงแล้วครับผมฝ่ายประธานเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์ฝ่ายประธานเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสก็หย่อนแผ่นทองแผ่นดวง หรือฝ่ายประธานเจ้าภาพหลวงพ่อเจ้าวาดได้หย่อนทองคำแท้ลงไปในเบ้าหล่อหลอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝ่ายช่างเตรียมไปแล้วครับไปครับไปเททอง หล่อพระยี่สิบแปดพระองค์วาระที่สามเป็นองค์ที่สามนะครับผมฝ่ายช่างได้เตรียมยกขึ้นแล้วครับ เบ้าหล่อหลอมทองที่หลอมเหลวเป็นน้ำเตรียมพร้อมที่จะเทลงแม่พิมพ์เป็นที่ อัศจรรย์ใจในสี ของทองที่ไหลลงไปในแม่พิมพ์นะครับผม เป็นพุทธคุณธรรมคุณเป็นบุญวาสนาที่ได้หล่อทอง หล่อพระร่วมกับวัดศรีหลงครั้งนี้ครับทยันโตออกเปล่งเสียงมาเป็นเสียงทยันโตก็ได้นะครับผมหรือว่าทยันโตในใจก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอบพระคุณนะครับที่ชมคลิปยันจบคลิปเลยทีเดียวท่านก็จะมีบุญวาสนาและได้รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อที่เข้ามาร่วมงานหรือแวะไปผ่านมาก็จะได้รับวัตถุมงคลของ พุทธคุณธรรมคุณท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาวัดทุ่งศรีหลงเรา หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอครับ ชมร่วมกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ ครับขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้เทเป็นที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ดี การวางแผนการทำงานของช่างไม่มีการผิดพลาด ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆก็น้อมจิตน้อมใจไปที่องค์พระ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับกิจกรรมวัดศรีหลงครั้งต่อไปก็ยังเหลืออีกยี่สิบห้าพระองค์นะครับที่จะต้อง หล่อหลอมให้เป็นองค์พระ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับว่าเป็นวาระต่อไปจะเป็นวาระครั้งที่เท่าไหร่วันอะไรเดือนอะไร งานบุญต่างๆของวัดศรีหลงศรีหลงนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าเจ็บอย่าจนจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป โบสถ์วิหารวัดทุ่งสีหลงสองชั้นเลยทีเดียวนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ